ยังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
เรียนที่ไหนอีกเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับนี่อยู่กับน้าแซกครับ แซกเสืองมึง เขาพาอื่นนะ วันนี้น้าแซกมีเด็กรถมาด้วย <laughs> โอ้หายหน้าหายตาไปไหนมา
เรียน
โอ้เรียน นี่ครับเพิ่งเห็น ตั้งหลายเดือนแล้วนะไม่ได้มาเนี่ยใช่ไหม หลายเดือนละ
ใช่
ไอ้แซกน่าจะมีสาวใช่ไหมเองอ่ะฮะ
มี
ไอ้นี่ <laughs> ว่าแล้วทำไมไอ้แตงมาหา ถ้าแตงมาหาทุกที่เลยแสดงว่า แล้วแซกไม่ธรรมดาน่าจะมีเด็กนะ <laughs> ใช่ไหม
ปกติเนี่ยจะบังคับแต่ให้มาด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยให้มา
อ๋อไอ้แซกมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์ในครับ สุดได้ปะ
สวยแปด
วันนี้แล้วแตงต้องมาคุมใช่ไหม ในสาวทำไมไม่พาสาวมาด้วย
ไม่มี
โอ้ ทีหลังก็มา
มิ่งมาน้องมิ่ง
ทีหลังก็พา
น้องมิ่งบอกจะมาหา
สาวมาสัก 2-3 คนอะไรอย่างประมาณเนี้ย
ไม่พาน้องมิ่งมาสักสองสามคน
พาน้องมิงมาแล้ว 2-3 คน <laughs> ทีหลังต้องพาสาวมาอีกคนหนึ่งปึ๊บไอ้แซกก็จะเรียกพี่ขึ้น นะเซ ลุงเซมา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 
เมื่อวานไหม
ใคร
ที่เราขึ้นสาวขึ้นมา
ฮะ ที่สาวขึ้นมานั่งด้วยนะวันนั้นนะ
เมื่อวานนะเมื่อวานนั้นเมื่อวาน
เมื่อวาน นู
โกหกก็โกหกไม่เนียนเนาะนัดกันมาน้อย
เห็นแต่ย่าอย่างงี้เซ็กมีสาวเยอะเลย
ไม่เปรตเลยนะ
ฮะ
ไม่ขาย
แกวนบนท่อมา
ไม่ได้วนนิดเดียวเอง
วน
เฮ้ยเดียว
ใช่ไหม
แล้วเปรตดีเนี่ย ถ้าเบิ้ลปุ๊บ
เปิดโคตรดังเลย
ถ้า ใส่ปลายเลยจะมาอีกเลย
ว่าถ้าแกวน
ตามกองน้องมิ่งนะดังแต่ท่อร้องเลยมึง
ดี
เมื่อวานเนี่ยจะขี่รถไปเยอะเย้ยไอ้มิ่งเนาะ
กินตัวอะไร
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเยอะเย้ยไอ้มิ่งอยู่ว่าอะไรท่อก็ไม่ดังรถก็ไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเยอะหน่อย ท่อก็ไม่ดังรถก็ไม่แรง
กูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ ใคร
เพื่อน
ใคร
เนี่ย
ฮะ เป็นไร
เพื่อนหัดขับ
อันนี้ใครขับ
เนี่ย
ใครเนี่ยแน่นไหน ฮะ
เพื่อน
เพื่อนเองนี่ โอ้ เสียงรถมอไซค์นี่หว่านี่ครับเข้าบ่อครับมา บ่อนี่แหละ
ยังเพิ่งเคยเจอมันในรอบ
นะ
4-5 ปี
เอ็งเรียนขนาดนั้นเลยเนี่ย ถามหน่อยเอ็งสอบได้ที่ไหนถามก่อนนะ
เทอมนี้นะ
เออตั้งใจเรียนขนาดเนี้ย
ที่10
ฮะ
ในที่10
ในห้องมี11 คน
40 คน ห้องแต่งอะเยอะที่สุดเลย
ใช่ไหม วันได้ที่10เลยนะ
ถ้าไม่ออกไปก็
ไม่ต้องถามที่หรอก
40 กว่าคน
ต้องถามเกรดถามเกรดถามเกรด
ถามเกรดนะสามเท่าไหร่ไม่รู้อะจำไม่ได้ลืมแล้ว จำไม่ได้3 จุดยังนี่แหละ ดูแต่ว่าเก่าๆข้างหลัง
ยี่3.99นะ
บแมน
เยี่ยว่ะ
เลขเก่าข้างหลังแต่ไม่รู้ไอ้เลข
อ๋อ
จำไม่ได้
ว่าแต่3.99
โอ้ย
ดีต้องครับ
บ้านนั้นแม่ก็จะเอากินไปกินไปหนาบ้านนะ
ผมตั้งแต่ลูกป.1 ถึงป.6 ไม่เคยขาดเรียนวันเดียววันโลกแตก
ความ
เอาครูก็เลยเขียนให้ว่าเวลาเรียน 99.9 ขาดหนึ่งวัน ขาดเรียนตอนวันโลกแตกนะวันโลกจะแตกที่ว่าเราออกข่าววันโลกจะแตกตอน
อ๋อขาดเรียน
นั้นอยู่ป.6
อ๋อ
ไปเรียน
โลกแตกก็เลยไม่ไปโรงเรียนนะ
ไปเรียนไม่เคยขาดเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 มีวันเดียวที่ขาดเรียน
อ๋อ เพราะวันโลกแตกใช่ไหม2012ใช่ไหม
วันโลกแตกขาดเรียนวันเดียววันนั้น
ใช่ไหม ขาดเรียนวันเดียว
โลกครับ
นู่นใครโทรมา มีคนโทรมามีคนโทรมา
โลกครับ บ้านใครนะ อันนี้ทางนู้นทางไหน อันนี้จะลงของไอ้ที่ว่าลงจะถึงบ้านเจ้าของเขาแล้วอ่ะสกุลเที่ยวนี่ ครับ บ้านยายสนิทบ้านเรานะ ครับครับ
เสียงแอร์พูดดังอ่ะ
เสียงพัดลมข้างล่างอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
โอ้ยคนมันมูหูนะ
โอ้โหยังบ้านมันนี่ก็เป็นตาหักเลยมึงว่าโอ้หน้าขาวหน้านวลบองลองวะ
โอ้ ย ถ้าแป้งเมื่อกี้หนากันนวลเลยตุ๊ก
บ้าน เดี๋ยว
ไม่ใช่บอกหนูแสบมาก็เลย
ฮะ
ทาแป้งเดี๋ยวหน้าดำ
เอ้ยเดี๋ยวหน้าดำรู้ว่าต้องขายคลิปแน่นอน
อืม
จำได้เลยรอยผม
ฮะ
เนี่ย
ไอ้ที่ถามเองหน่อยวะเองไว้ผมนี่มากี่ปีแล้วเนี่ย5 ปีไหม
สี่ จะเข้าสี่
อันเนี้ย4 ปีได้แค่นี้นะ
อีกกี่เดือน
แต่งมาแค่2 ปีเอง
อีก 8 เดือน
ฮะ
อีก8 เดือนเข้า4 ปี
ไม่เคยตัดเลยใช่ไหม4 ปีได้ยาวแค่นี้
ผมมันแตกปลายมันก็เลยไม่ยาก
ล่อคันผมแบบเนี้ยเห็นไหมเป็นคือผมแตงเลยวะ
ได้ถ้าไปยืดแต่ว่ามันแพงเพราะ เขาคิดถ้าผมแห้งยาวเขาคิดแพงอ่ะ
เพ่งบอก
ถ้าไม่ตัดอะ
ทำให้เหมือนไอ้แตงได้เลยไหม
ได้มั้ยไม่รู้เลย
แบบบ่แบบ ตรงดิ่งคือแบบ นักเรียนเลย
ถ้าตอนนั้นไม่ตัดอะยาวกว่านี้อีกถึงตูดเลยมั้งบัดนี้
<laughs> ให้แบบ ตรงแบบธรรมชาติอะ
ได้ถ้าไปยืด
แม่นเนาะ
เคราตินอ่ะแต่ว่ายืดเคราตินมันแพง
แม่นเนาะ
ถ้าไม่ตัดตอนนั้นน่าจะถึงน่าจะพ้นตูดเลยแหละ
เอ็งตัดทำไม
ตัดตอนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ ตอนนั้นตอนที่ก่อนจะตัดก็อยู่เท่านี้แล้วเนาะ
เออ
เราทบกันไปแบบนี้ก็เสมอตูดแล้ว
โอ้
ตัดยังเสียดายเนาะ
มันเป็น character เนาะเนี่ยผมยาวเนี่ย มันเท่ว่ะ อยากไว้อยู่แต่แม่ก็ไล่ให้ไปตัดเหมือนเดิมฮะ
เขิน เขินเขินเนาะ
<laughs> ไม่ ยังเคยอยากไว้อยู่เลยไว้ยาวๆปุ๊บ ไม่ยาวสุดก็ มั่น ฝ่ามือแหละครับ แต่เพื่อนก็ไล่ให้ไปตัดคือเรา
ให้ไปตัดไม่ตัดไม่ดีเนาะไม่ตัด
มันเถื่อนฮะ มันเถื่อนเนาะ
ไม่ตัดไม่ตัดเนาะ มึนเนาะ ไม่ยังหัว ดูสิหันดูสิ
<laughs> ยัง หันดูสิหันดูสิมันเสียก็ยังบอกเลยถึกเส้งครับ แต่งอยู่มอใดเลยม.6บ่
มาตักกระดอย
มหา
ฮะ
มหา
มาตักกระดอย
เป็น ห่างกับบักแซกจักปี
เออกูเหนื่อยส่งข้อความ
ห่างกับบักแซกจักปี
ปีกว่าๆเกือบ2 ปีอะ
ม.5บักแซกตอนนี้คันเรียนกับม.6มันวะ
จบแล้ว
จบแล้วบ่ได้ว่า อ๋อมันเพิ่งจบมันวะ
แมน
จบไปนานแล้วเป็นปีแล้ว
ว่ามัน 19 แล้วเนี่ย
ตอนนี้มันอายุ19แล้ว
แต่ก็กำลังจะ18แล้วอีก 2-3 เดือน
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงแซมไปไหนนอนหยาอีก
เป็นยัง
ที่แล้วจำได้เลยว่าเกิดแต่งลุงแซมนอนหยา
อี แต่วันเกิดบักแซกบ่ได้ไป ญาติ
แต่มันเกิดแต่งนอนหยาไง
เฮ้ย
ไอ้คุณใส่ไม่รู้หัวใจ
ฮะ
ไอ้คุณใส่ไม่รู้หัวใจ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋ออันนั้นตูดมันใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อมานี่เป็นรูปหัวใจ
ทำไปโค้งมา
ทำอะไรเป็น คุณสาอะไรเยอะแยะ
โค้งนะโมเดล
อ๋อทำโคกน้องนาค่ะคุณสาเป็นรูปหัวใจ แสดงว่าแกกำลังมีความรักนะเนี่ย โอ้ดู
โอ้
โอ้ ขับรถมาจากปีแล้วเนี่ยคือขับดาบว่ะ
เขาเพิ่งหัดขับเมื่อวาน
น่าจะเขินกล้องนะ
มันเป็นมุก
มันเป็นมุก
มุกหรือเปลือกหอย
คบกันมาจากปีแล้ว
สอง
2 ปีแล้ว เนี่ย นี่ครับผมอิจฉาครับโอ้ย อิจฉาแล้วเซ็กจังเลยอ่ะ เขาเคยเล่าให้ผมฟังนะ เจอกัน เมื่อโครงหักคุณนะ <laughs> พอกันพอรถมอเตอร์ไซค์โครงหักครับ
กูเพลียละวาดเนาะ
เออฮะ
เพลียละวาด
ผู้เฟียละวาด รู้จักกันเพราะรถมอไซค์โครงหักใช่ไหม สุดเลยวะ
สู้เหมือนแฟน
เรื่องเองมันน่าเศร้าหรือมัน
ตลก
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องโอ้จริงๆว่าแดงเลยเนาะ แม่นเนาะแม่นเลยเนาะ มันหักเลยเนาะกึกเลยเนาะ
บ่รู้เหมือนกันแต่บ่ได้เป็นคนขับ
เออเนาะ
แต่เป็นรถแต่งไงแต่หมูแต่ขับไป
บอกครับ
เพราะแต่แต่งอะอยู่บ้านแล้วที่นี่หมูมันโทรมาแต่งก็เลยขี่รถมาเบิ่ง
เออ อ๋อหมูมันขับหัก
ผมโทรไปบอกกันเนาะ
ฮะ
รถโครงหักฮะใครคอขาดไอ้ดังคอขาด
เออ
รีบมากันเต็มหนอ
ใช่ไหม
ไอ้ดังคอขาดไอ้ดังคอขาด ไอ้ดังไหนรู้จักไหม
ดังไหน
ไอ้ดังมันตะโกนที่มันเบียร์ไอ้หน้าเหมือน
โอ้เอ
ไอ้เซฟเหมือนไอ้แซกอะ
อ อืม
ไอ้ดังคอขาดไอ้ดังคอขาดไอ้ดังที่เรียนห้องไอ้อ้วน
เออ นี่ครับ อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย